มีญาติโยมหลายต่อหลายท่าน ได้ถามอาตมา เรื่องพระดีเป็นพระแบบไหน พระที่ดีนั้นต้องเป็นพระที่อยู่ในพระธรรมวินัย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในข้อวัดปฏิบัติ ทำวัดสวดมนต์ เดินจงกรม นั่งภาวนา ปัดกวาดเสนาสนะ ออกบิณฑบาต ตั้งจิตภาวนาอยู่เป็นนิจ นี่คือพระที่ดีในพระธรรมวินัย ท่านทั้งหลาย ที่แสวงหาซึ่งบุญ ก็ต้อง ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย แบบนี้แลถึงจะเรียกว่าพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เจริญพร